นี่เดี๋ยวผมจะมาแนะนำ วิธีการอ่าน เบอร์วัวแล้วก็โลโก้วัวนะครับ ที่ตีตามแบบของสมาคมโคเนื้อพันธุ์กำแพงแสนนะครับนี่ครับ ต้องตีที่ข้างซ้ายนะครับ นี่คือโลโก้ฟาร์มครับนี่ครับ โลโก้ฟาร์มจะอยู่ที่เหนือขาหน้าครับ แล้วก็นี่เลขสามก็คือ ดี สาม ครับ จะอยู่ที่ขาหน้านะครับ ดี สาม หมายถึง พัฒนามาเป็นช่วงรุ่นที่สามแล้วนะครับ ดี หนึ่ง ดี สอง แล้วก็ ดี สาม ดี สี่ ดี ห้า ดี ห้า ก็จัดว่าเป็นพันธุ์แท้นะครับ เดี๋ยว ผมค่อยทำคลิปลงรายละเอียดอีกทีว่า บันได การปรับปรุงพันธุ์จนถึง ดี ห้า นะครับหลายๆคนยังไม่เข้าใจครับเห็นถามมาหลายคน นี่ก็คือเบอร์เบอร์เลขเบอร์ของมันนะครับ เจ็ดสองห้านะครับแล้วแต่ฟาร์มครับ บางฟาร์มก็อาจจะตีเป็น เหมือนกับพ่อพันธุ์เหลี่ยมใช่ไหมห้าสองห้าเจ็ด ก็เป็นตัวที่เท่าไหร่ปีที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ ตัวนี้ก็ ดี สาม ครับ ดี สาม ใช่ไหมครับถ้าตัวนี้ผสมกับพ่อ ดี สี่ มัน ดี สาม ลูกออกมาเป็น ดี สี่ ครับแต่ถ้าผสมกับพ่อ ดี สอง มัน ดี สาม ก็ออกเป็น ดี สาม เอาตัวที่ D น้อยกว่าไปบวกหนึ่งเสมอครับ ถ้าพ่อ ดี หนึ่ง แม่ ดี สาม ลูกออกมาเป็น ดี สอง ครับ D น้อยกว่าบวกหนึ่ง อย่างนี้ครับ ถ้าพ่อ ดี ห้า ก็ออกมาเป็น ดี สี่ ครับเพราะแม่มัน ดี สาม ครับเดี๋ยวผมจะค่อยทำคลิปแยกอีกทีนึง หลายคนสงสัยครับ ขอบคุณครับ